สวัสดีครับ วันนี้มาติดงานนอกสถานที่นะครับ ติดเบาะแค็ปครึ่งท่อนของ ดีแม็ก นะครับ เป็น ดีแม็ก ปี 2019
นี่พี่ให้ดูเนื้อผ้าแต่อีกหน่อย
ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ ตัวนี้ตัวพิงก็จะมาเข้าร่องตัวนี้
เก็บไว้
แผ่นตัวนี้ไม่ได้ถอดออกนะครับ รุ่นนี้
มันไซส์ทั่วๆไปอย่างพวกเนี้ยไม่มีบาร์ไม่มีอะไร
สามารถเปิดได้
พวกเนี้ยมีบาร์มีเคิร์ฟแหลกอย่างเงี้ยต้องตัดใหม่
นี่ ตัวโครงเป็นโครงเหล็กนะครับ
ผ้ามันดึงได้
โครงเหล็ก แข็งมากตัวนี้ น้ำหนัก
อันนั้นนะเขาเรียกเหมือนผ้าพลาสติก
หนักพอสมควรนะครับ
ไปจอดในร่มมันได้
ไม่เลื่อนไม่ไหลครับ เพราะว่าเรายิงสกรูลง3ตัว
กลางแดดมันจะละลาย
1ตัว แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ ตัวท้ายโน้นนะครับ
ได้เนื้อผ้า
ส่วนตัวนี้ก็เป็นบานพับครับ
เดี๋ยว2,500
สามารถเปิดปิดได้ นี่
น้ำหนักมันดี
นั่งสบายครับ เนื้อแน่น เนื้อแน่น เนื้อนุ่ม ไม่แฟบง่ายๆนะครับ ตัวหนังที่มาหุ้มนี่ก็หนังหนาครับ สามารถสั่งได้ทั้งลายธรรมดาและลาย VIP นะครับ
มีแหลกอย่างเก๋งบางคนต่อนู่น
ติดตั้งก็ง่ายครับ ยิงน็อตแค่3ตัว
ผมว่านี่ก็สั่ง ที่ใส่บางๆลาย
ตัวพิงก็
ถ้าลองได้ก็ลองมาเผื่อแบบ
ยิงน็อตใส่โครงนี้ด้วยนะครับ
จะแนะนำลูกค้าพอมาใส่แล้ววิ่งต่างจังหวัด
นี่ จะเป็น เหล็กอยู่เป็นโครง
มองมันสะท้อนกระจก
ยิงน็อตใส่กันยิงสกรูใส่กัน
จังหวัดนี้พี่ม้วนเลยนะแฟนที่อยู่
ก็ไม่เลื่อนไม่ไหลไปไหน
ม้วนเก็บเลย ไม่ไกล
สำหรับลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลนะครับ เราไปติดตั้งให้ นอกสถานที่ได้นะครับ เลือกสีเลือกลายได้ตามใจชอบครับ
อย่างพี่อยู่เชียงราย
ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ
ก็ได้